สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 6 ครั้งที่ 13 เรื่องยมกปาฏิหาริย์หน้า 69 ถึงหน้า 71 สัตตเมทิวเส ในวันที่ 7 ทุตกา อันว่านักเลงทั้งหลาย กะถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าว ว่า อัมโพ แน่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ปุเพ ในการก่อน สัทธาโร อันว่าครูทั้งหลาย ฉะหกวทิงสุ กล่าวแล้วว่า ไม่ยัง อันว่าเราทั้งหลาย อรหันตา เป็นพระอรหันต์อัมหะ ตรงนี้ตัดบทเป็นอรหันตาบวกอัมหะนะครับ อัมหะย่อมเป็น โลเก ในโลก อิติ ดังนี้ ปณะ แต่ว่า ราชคหะเศรษฐิโน เมื่อเศรษฐีผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ปุคลังโยกขึ้นมา ยังบุคคล อุตสาเปตวา ให้ยกขึ้นแล้ว ปัตตัง ซึ่งบาท วทันตัสสะ กล่าวอยู่ว่า สเจ ถ้าว่า อรหา อันว่าพระอรหันต์ อัตถิมีอยู่ไส โสอรหาโยกขึ้นมา อันว่าพระอรหันต์นั้น อาคันตวา อากาเสนาคันตวา ตัดบทเป็นอาเสนะ ตัดบทเป็นอากาเสนะบวกอาคันตวา อาคันตวา มาแล้ว อากาเสนะ โดยอากาศ คันหาตุ จงถือเอาเถิด อิติ ดังนี้ อัจฉะ อันว่าวันนี้ ทิวโส เป็นวัน สัตตโม ที่เจ็ด โหติ โยกขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น ปุคโล โยกขึ้นมา เป็นประธาน อันว่าบุคคล เอโกปิ แม้หนึ่ง ชื่อว่าผู้ วัตวา โยกขึ้นมา เปิดเลขใน กล่าวแล้วว่า อหัง อันว่าเรา อะระหา เป็นพระ อรหันต์ อัมหิโยกขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ อุปตันโต นามะ เหาะขึ้นไปอยู่ อากาเส ในอากาศ นัตถิ ย่อมไม่มี นัตถิภาโวให้แปลภาโวไปก่อนนะครับ ภาโว อันว่าความที่ อรหันตานัง แห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย นัตถิ ไม่มีอยู่ โลเก ในโลก โน อันเราทั้งหลาย ยาโต รู้แล้ว อัจฉะ ในวันนี้ อิติ ดังนี้ สมุทถาเปสุง ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ปารุปณกาเล ให้แปลกาเลไปก่อนนะครับ กาเล ในการเป็นที่ คันตวา ไปแล้ว จินตเนนะ โยกขึ้นมาเปิดเลขใน ด้วยความคิดว่า ไม่ยังขึ้นมาเป็นประธาน อันว่าเราทั้งหลาย จริสสามะ จักเที่ยวไป ราชคเห ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ปินทายะ เพื่อบินดะ อิติ ดังนี้ ทัตตวา ยืนแล้ว ปิฏฐิปาสาเน บนแผ่นหินมีหลัง เอกัสมิง แห่งหนึ่ง ปารุปณะ หม จีวรัง ซึ่งจีวร มหาโมคคลานัสสะ แห่งพระมหาโมคคลานะ อายสมัตโตจะ ผู้มีอายุด้วย ปินโทละภารทวาชสะ แห่งพระปินโทละภารทวาชะ อายสมัตโตจะ ผู้มีอายุด้วย มหาโมคคลาโน อันว่าพระมหาโมคคลานะ อายสมา ผู้มีอายุ สุตวา ฟังแล้ว ตังกถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้น อาหะ กล่าวแล้ว ปินโทละภารทวาชัง กะพระปินโทละภารทวาชะ อายสมันตัง ผู้มีอายุ ว่าภารทวาชะ แน่ภารทวาชะ อาวุโส ผู้มีอายุ วจนัง อันว่าคำ อิเมสังโยกทุตกานัง ของนักเลงทั้งหลายเหล่านี้ เต อันท่าน สุตัง ฟังแล้ว หรือ สุตันเต ตรงนี้นะครับ ตัดบทเป็นสุตังบวกเต อิเมโยกทุตกา อันว่านักเลงทั้งหลายเหล่านี้ วทันติ ย่อมกล่าว ปริคันหันตาวิยะ ราวกะกำหนดถือเอาอยู่ พุทธศาสนัง ซึ่งพระพุทธศาสนา ตะวันจะตัดบทเป็นตะวังบวกจะ จะ ก็ ตะวัง อันว่าท่าน มหิทธิโก เป็นผู้มีฤทธิ์มาก มหานุภาโว เป็นผู้มีอานุภาพมาก อสิโยกขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น ตะวัง ขึ้นมา อันว่าท่าน คัจฉะ จงไป คัจเฉตังตัดบทเป็นคัจฉะบวกเอตังนะครับ ตวังขึ้นมา อันว่าท่าน อากาเสนาคันตวา ตัดบทเป็นอากาเสนะบวกอาคันตวา อาคันตวา มาแล้ว อากาเสนะ โดยอากาศ คันหาหิ จงถือเอา เอตัง ปัตตัง ซึ่งบาทนั่น อิติ ดังนี้ ปินโทละภารทวาโช โยกขึ้นมา อันว่าพระบินโทละภารทวาชะ อาหะ ขึ้นมาคุมภาค กล่าวแล้วว่า โมคคลานะ แน่โมคคลานะ อาวุโส ผู้มีอายุ ตวัง อันว่าท่าน อักโค เป็นผู้เลิศ สาวกานัง โยกขึ้นมา แห่งสาวกทั้งหลาย อิทธิมันตานัง ผู้มีฤทธิ์ อสิ ขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็น ตวัง อันว่าท่าน คันหาหิ จงถือเอา เอตัง โยกปัตตัง ซึ่งบาทนั่น ปณะ แต่ว่าตยิ ครั้นเมื่อท่าน อักคันหันเต ไม่ถือเอาอยู่ อหัง อันว่าเรา คันหิตสามิ จักถือเอา อิติ ดังนี้ ประโยควุตเตให้ขึ้นวัจเนมานะครับ วัจเน ครั้นเมื่อคำ เอวัง อย่างนี้ ว่าคันหาวุโสตัดบทเป็นคันหิบวกอาวุโส อาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตวัง ขึ้นมา อันว่าท่าน คันหิ จงถือเอาเถิด อิติ ดังนี้ โมคคลาเนนะ โยกขึ้นมา อันพระโมคคลานะ วุตเต กล่าวแล้ว ปินโทละภารทวาโช อันว่าพระบินโทละภารทวาชะ อายสมา ผู้มีอายุ สมาปัจชิตวา เข้าแล้ว จตุทัชฌานัง ซึ่งจตุตฌาน อภิญญาปาทกัง มีอภิญญาเป็นเครื่องถึง วุฒายะ ออกแล้ว ปริชฉินทันโต กำหนดตัดอยู่ ปิฏฐิปาสานัง ซึ่งแผ่นหินมีหลัง ติคาวุตัง มีคาวุธสามเป็นประมาณ ปาทันเตนะ ด้วยที่สุดแห่งเท้า ปิฏฐิปาสานัง โยกขึ้นมา ยังแผ่นหินมีหลัง อุฏฐาเปตวา ให้ตั้งขึ้นแล้ว อากาเส ในอากาศ ตูละปิจุวิยะ ราวกะอันว่าปุยแห่งนุ่น อนุปริยายิ เวียนรอบแล้ว อุปริในเบื้องบน ราชคหนครสะ แห่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์ สัตตคตุง 7 ครั้ง โส โยกปิฏฐิปาสาโน อันว่าแผ่นหินมีหลังนั้นปัญญายิปรากฏแล้วปิทานังวิยะราวกะอันว่าวัตถุเป็นเครื่องปิดนครสะแปลหักวิพัฒน์นะครับซึ่งเมืองติคาวุตัปปมานัสสะมีคาวุธสามเป็นประมาณชนาโยกขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายนครวาสิโนผู้อยู่ในนครโดยปกติพีตากลัวแล้วว่าปาสาโนอันว่าแผ่นหินอวัตริตวาคันหาติจะท่วมทับจับเอาโน ซึ่งเราทั้งหลายอิติดังนี้กัตตวากระทำแล้ววัตถุนิโยกขึ้นมาซึ่งวัตถุทั้งหลายสุปปาทีนิมีกระด้งเป็นต้นมัทธเกบนกระหม่อมนิลียิงสุแอบแล้วตัทถะตัทถะโยกฐาเนในที่นั้นๆเถโรอันว่าพระเถระพินทิตวาทำลายแล้วปิถิปาสานังซึ่งแผ่นหินมีหลังทัสเสสิแสดงแล้วอัตตานังซึ่งตนสัตตเมวาเรในวาระที่เจ็ดมหาชโนอันว่ามหาชนทิศวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าปินโทละภารทวาชะข้าแต่ท่านบินโทละภารทวาชะพันเตผู้เจริญตวังขึ้นมาอันว่าท่านคันหะจงจับปาสานังซึ่งแผ่นหินตวะของท่านกัตตวากระทำทันหังให้มั่นตวังขึ้นมาอันว่าท่านมาโนสัพเพนาสยิให้แปลรวบนะครับอย่ายังเราทั้งหลายทั้งปวงให้ชิบหายหรือว่าจะแปลว่าตวังอันว่าท่านโนยังเราทั้งหลายสัพเพ ทั้งปวงมานาสยิอย่าให้ชิบหายอิติดังนี้แบบนี้ก็ได้นะครับเถโร อันว่าพระเถระขิปิตวาเวียงไปแล้วปาสานังซึ่งแผ่นหินปาทันเตนะด้วยที่สุดแห่งเท้าวิสัชเชสิปล่อยแล้วโสโยกปาสาโนอันว่าแผ่นหินนั้นคันตวาไปแล้วปฏิฐาสิตั้งอยู่เฉพาะแล้วยถาฐาเนในที่อย่างไรเอวะนั่นเทียวเถโร อันว่าพระเถระอัฏฐาสิได้ยืนแล้วเคหมัทเกบนที่สุดแห่งเรือนเศรษฐิโนของเศรษฐีเศรษฐีอันว่าเศรษฐีทิสวาเห็นแล้วตังโยกเถรังซึ่งพระเถระนั้นนิปัชชิตวาหมอบลงแล้วอุเรนะด้วยอกวัตวากล่าวแล้วว่าสามิข้าแต่นายตุมเหโยกขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายโอตรถะจงข้ามลงเถิดอิติดังนี้เถรังยังพระเถระโอตินนังผู้ข้ามลงแล้วอากาสโต จากอากาศนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วปัตตังยังบาทโอตาราเปตวาให้ข้ามลงแล้วกัตตวากระทำแล้วจตุมมัทุระปุณณังให้เป็นบาทเต็มแล้วด้วยของอร่อยสี่อย่างอาทาสิได้ถวายแล้วเถระสะแก่พระเถระเถโร อันว่าพระเถระคเหตวารับแล้วปัตตังซึ่งบาทวิหาราภิมุขโขมีหน้าเฉพาะต่อวิหารปายาสิได้ออกไปแล้วอัฐะครั้งนั้นเยโยกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดคตาไปแล้วอรัญเยวาในป่าหรือคามคตาวาหรือว่าผู้ไปแล้วในบ้านณปัสสิงสุไม่เห็นแล้วปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์อัสสะโยกเถระสะของพระเถระนั้นเตโยกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสันนิปติตวาประชุมกันแล้วยาจิตตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในวิงวอนแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตวังขึ้นมาอันว่าท่านทัสเสหิขอจงแสดงปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์อัมหากังปิแม้แก่เราทั้งหลายอิติดังนี้อนุพันธิงสุติดตามแล้วเถรังซึ่งพระเถระโส โยกเถโรอันว่าพระเถระนั้นทัสเสนโตแสดงอยู่ปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์เตสังเตสังโยกชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นอคมาสิได้ไปแล้ววิหารังสู่วิหารสัทธาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วสัทธังซึ่งเสียงมหาชนะสะของมหาชนผู้อนุพันธิตวาติดตามแล้วตั้งโยกเถรังซึ่งพระเถระนั้นอุณทันตัสสะบรรลือขึ้นอยู่ปุจฉิตวาตรัสถามแล้วว่าอานันทะดูก่อนอานนท์กัสเสโสตัดบทเป็นกัสสะบวกเอโสเอโสโยกสัทโธ อันว่าเสียงนั่นสัทโธ เป็นเสียงกัสสะของใครโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้สุตวาทรงสดับแล้วอิติว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจันทนะปัตโต อันว่าบาทอันบุคคลกระทำแล้วด้วยไม้จันทน์ปินโทละภาระทวาเชนะอันพระบินโทละภาระทวาชะอุปติตวาเหาะขึ้นไปแล้วอากาเส ในอากาศคหิโตถือเอาแล้วเอโสโยกสัทโธ อันว่าเสียงนั่นสัทโทเป็นเสียงสันติเกในสำนักตัสสะโยกปินโทละภารทวาชสะของพระบินโทละภารทวาชะนั้น โหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้ปุคลังโยกขึ้นมายังบุคคล ปักโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วปินโทละภารทวาชังซึ่งพระบินโทละภารทวาชะปุจฉิตวาตรัสถามแล้วตรัสถามแล้วว่ากิระได้ยินว่ากัมมังขึ้นมาเป็นประธานอันว่ากรรมเอวังอย่างนี้ตยาอันเธอกตังกระทำแล้วสัจจังจริงหรืออิติดังนี้วุตเตให้ขึ้นวจเนครั้นเมื่อคำว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญประโยคนี้ให้ขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าเลยนะครับให้ขึ้นว่ามยาเอวังกตังแล้วก็ขึ้นกัมมังมาเป็นประธานกัมมังอันว่ากรรมเอวังอย่างนี้มยาอันข้าพระองค์กตังกระทำแล้วสัจจังจริงอิติดังนี้ปินโทละภารทวาเชนะโยกขึ้นมาอันพระบินโทละภารทวาชะวุตเต กราบทูลแล้ววัตวาขึ้นมาเปิดเลขในตรัสแล้วว่าภารทวาชะดูก่อนภารทวาชะกัมมังขึ้นมาเป็นประธานอันว่ากรรมเอวังอย่างนี้เต อันเธอกตังกระทำแล้วกัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้วิครหิตวาทรงติเตียนแล้วเถรังซึ่งพระเถระปุคลังโยกขึ้นมาทรงยังบุคคลเพทาเปตวาให้ทำลายแล้วตังปัตตังซึ่งบาทนั้นกัตตวาโยกขึ้นมากระทำขันธาขันทังให้เป็นท่อนและท่อนอันเจริญปุคลังโยกขึ้นมาทรงยังบุคคลทาเปตวาให้แล้วภิกขูนังแก่ภิกษุทั้งหลายอัญชนะปิงสนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันบทซึ่งยาเป็นเครื่องหยอดปัญญเปสิทรงบัญญัติแล้วสิกขาปะทังซึ่งสิกขาบทสาวกานังแก่สาวกทั้งหลายอการณัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันไม่กระทำปาฏิหาริยสะซึ่งปาฏิหาริย์จบการแปลธรรมบทภาคที่6ครั้งที่13แต่เพียงเท่านี้ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไปขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่านจงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีจงทุกท่านเทอญ